กุ้งหอยปูปลาปูไข่ดอง อันนี้ก็ไฮไลท์เรื่องของดองเนี่ยไว้ใจเราได้เลยนี่คือทานได้ทั้งหมดไม่อั้นครับผมแล้วก็จุดเด่นตอนนี้ที่ร้านกำลังเป็นกระแสคือเป็นปูไข่ อย่างที่ทราบปูไข่นึ่งอ่ะมันราคาสูง เราก็มาทำเป็นบุฟเฟ่ต์ สวัสดีครับ ผมจากร้านคุณนายทะเลดองบุฟเฟ่สาขาบรรทัดทองนะครับ ก่อนที่ผมจะมาเปิดร้านบุฟเฟ่ร้านนี้ครับผมขายเสื้อผ้าส่งอยู่ประตูน้ำนะครับก็ตั้งแต่โควิดเกิดขึ้นตลาดมันซบเซาจากยอดขายวันละแสนกว่า200,000เหลือวันละหมื่นบางวันพันกว่าบาทเราก็คิดว่าเราอยู่เฉยไม่ได้แล้วเราต้องหาอะไรทำอย่างอื่นในช่วงระหว่างก่อนที่เราจะปิดร้านเราก็ทำทะเลดองควบคู่ไปตอนแรกเราก็เริ่มขายแค่ทะเลดองอย่างเดียวอาหารทะเลพวกกุ้งดองน้ำปลาดองซีอิ๊วปูม้าปูไข่เราก็มาลุยทางอาหารเต็มตัวเลยร้านเสื้อปิดเลย เราคิดว่าจะทำยังไงให้ลูกค้ามาทานได้ตลอดแล้วไม่เบื่อแล้วทานได้ทุกเพศและทุกวัยเราทำเป็นบุฟเฟ่ซีฟู้ดเลยอิสลามทานได้ไม่มีส่วนใดๆเลยที่เป็นหมูครับผมร้านเราอ่ะมันมีครบทั้งเป็นของสดของปรุงสุกแล้วก็มีดองปูไข่ดองอันนี้ก็ไฮไลท์น้ำดองอย่างที่ทราบชื่อร้านเลยคุณนายทะเลดองเรื่องของดองเนี่ยไว้ใจเราได้เลยแล้วก็จุดเด่นตอนนี้ที่ร้านกำลังเป็นกระแสคือเป็นปูไข่นึ่งครับผมปูไข่นึ่งนมสดความพิเศษของมันคืออย่างที่ทราบปูไข่นึ่งอ่ะมันราคาสูงเราก็มาทำเป็นบุฟเฟ่ทานไม่อั้น ร้านเราจะเริ่มต้นที่ 399 399 บาท ไม่รวมรีฟิลน้ำกับขนม ในตัวของส่วน 399 เนี่ยก็คือจะเป็นกับข้าว จะมีพวกยำ ส้มตำกุ้งเผา แต่ท่านใดอยากเริ่มทานทะเลดองขึ้นมาปุ๊บก็จะเริ่ม 499 ก็จะเป็นทะเลดองทั้งหมด แต่ท่านใดอยากทานเป็นปูไข่ ปูทะเลนึ่งอะไรเงี้ยที่กำลังไฮไลท์อยู่ก็เป็น 699 ครับผม 699 ที่หมกก็คือเป็นนี่ปูไข่นึ่งนมสด แล้วก็ปูไข่ดอง หอยนางรมเกาหลีเนี่ยเป็นตัวใหญ่ๆอวบๆเลยเป็นฝาจะมีเป็นปูทะเลผัดผงกะหรี่ ส่วนแซลมอนเราก็จะมีทั้งดองซีอิ๊วและดองน้ำปลากินคู่กับข้าวญี่ปุ่นสาหร่าย เรามีให้ไม่อั้นเหมือนกันขอได้ตลอดครับผม อันนี้เราก็ดัดแปลงมาก็คือเป็นฝาปูไข่ลาวา นี่เป็นสูตรของทางร้านเลย เป็นโจโจ้หอยนางรมกับโจโจ้แซลมอน ร้านเรามาเนี่ยมันมีครบหมดในอาหารทะเล กุ้งหอยปูปลา มีหมดเลย นี่คือทานได้ทั้งหมดไม่อั้นครับผม ราคารีฟิลน้ำบวก39ก็คือจะสามารถทานน้ำได้ไม่อั้น แล้วก็มีขนม ตอนนี้ร้านก็จะเปิดเที่ยงปิด3ทุ่มนะครับแต่สั่งกลับบ้านได้ถึง5ทุ่มอยู่ในโซนบนถนนบรรทัดทองนะครับส่วนตัวร้านจะอยู่ตรงตั้งตรงปากซอยจุฬา18ที่จอดรถของร้านก็จะเป็นของเอกชนอยู่ซอยจุฬา28ครับผมก็อยากฝากให้ลูกค้าทุกท่านมาลองชิมรสชาติอาจจะมีคนถูกใจและไม่ถูกใจนะแต่อยากให้เชื่อมั่นว่าอย่างหนึ่งผมทำด้วยใจรักแล้วผมคิดว่าการถ้าทำอะไรออกมาจากใจและเต็มใจและตั้งใจที่จะทำผมคิดว่ามันออกมาดีเสมอครับ